มันส่วนใหญ่แล้วศิษย์เก่าไทยรักไทยทั้งนั้นมันก็พูดคุยกันได้หมดอนุทินก็ไทยรักไทยมาก่อนพลังประชารัฐเลขาพรรคก็ไทยรักไทยมาเก่า ไทยสร้างไทยก็ไทยรักไทยมาเก่ากลุ่มของคุณสมคิดก็ไทยรักไทยมาเก่าธรรมนัส กลุ่มธรรมนัส ก็หลายอยู่เพื่อไทยมาอะไรเงี้ย มันรู้จักกันหมดเพราะฉะนั้นมันพูดคุยกันได้แบบสังคมไทยผมฟังเท่าสดับตับฟังนะถูกดูด น้อยกว่าวิ่งเข้า เท่าที่ผมฟังพรรคเพื่อไทยเนี่ย ถามว่าเฮ้ยมึงมีตังค์กันเหรอว่าไปดูดเขา บอกไม่เคยดูดใครแต่ว่ามีคนวิ่งเข้ามา จริงๆแล้วพวกนี้ก็เป็นลูกศิษย์เก่าไทยรักไทย
อืม
แตกออกไปทั้งนั้น
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนกับที่ คุณสมคิด ไปเรียนแบบนโยบายไทยรักไทยเอาไปใช้แล้วล้มเหลว มันแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างมันต้องปรับไปตามเวลาคือมันผมใช้คำว่า evolving มากกว่าผมชอบ evolution มากกว่า revolution ที่ผมพูดคือทุกอย่างมัน evolve ไป เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งทฤษฎี หรือนโยบายก็ต้อง evolve ต้องปรับตัวตามสถานการณ์ซึ่งสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปใหม่ แต่คนเหล่านี้ยังใช้วิธีเดิม อย่างไทยสร้างไทยก็เลียนแบบการสตาร์ทของไทยรักไทย เราสตาร์ทยังไงก็ทำอย่างนั้นเป๊ะ ทางสมคิดก็เอาทฤษฎีเอานโยบายไปใช้เป๊ะ ไม่มี adaptation
อืม
ซึ่งไม่มีการปรับเปลี่ยนซึ่งโลกมันเปลี่ยน แล้วถ้าเขาถามผมสักนิดหนึ่งผมจะอธิบายให้ฟัง มีอยู่วันหนึ่ง ขอพาดพิงคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภเนี่ยตอนที่ผมเป็นนายกปลายๆ เพราะเขารู้ว่าเริ่มปลาย บอกพี่ถ้าคนมาเป็นต่อจากพี่นี้นะ ยากนะ ใครมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วเลยนี้ผมก็บอกว่า ถ้าคือเหมือนกับผมวางรหัส เรื่องการ แก้ปัญหาประเทศไว้ ถ้าคนที่มาแทนผมเนี่ย มาขอรหัสผมเนี่ยมันก็ทำต่อได้ แต่นี่มันนอกจากไม่ขอรหัสยังทุบกุญแจอีก
ทุบเซิร์ฟเวอร์พัง
มันก็เลยน่าเสียดายอ่ะไม่งั้นนะถ้าสมมติว่าปฏิวัติเขาไปแล้วนะ ปฏิวัติปุ๊บมาถามผมว่าเฮ้ยเราทำไงต่อทุกอย่างมันก็ต่อไปได้ประเทศมันก็ไปได้ไอ้นี่กลับรังแกผมใหญ่เลย มันก็คล้ายๆมัน คือเรากำลังเปลี่ยนประเทศในทางที่ดีขึ้น แทนที่จะ ไปชื่อคือพยายามปล่อยข่าวให้รู้ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผิดผิดเพราะมึงไม่ได้ผลประโยชน์ไง แต่ว่าแทนที่จะมากลับมาถามว่าเอ้ยแล้วทำไงต่อมันก็จะไปได้มันจะไม่ อย่างเรื่องของนโยบายทั้งหลายเนี่ยอย่าง 30 บาทเอ่ยกองทุนหมู่บ้านเอ่ยแล้วก็ ธนาคารประชาชนเนี่ย ปรัชญามันคืออะไร แล้วก็เดินต่อแล้วก็ทำไปปรับไปตามกันเวลา ไอ้นี่วันนี้ไม่แหละใส่เงินอย่างเดียว ใส่เงินเงินไม่มีก็กู้มาใส่ แจกเงินอย่างเดียวมันไปไม่ได้อันนี้เขาเรียกยิ่งกว่าประชานิยมอีก เขาเรียกว่าผลาญ
อืม
เนี่ยเสียดาย มันส่วนใหญ่แล้วศิษย์เก่าไทยรักไทยทั้งนั้น
อืม
มันก็พูดคุยกันได้หมด
อืม
อ้าว อนุทินก็ไทยรักไทยมาก่อนคุณทางพรรค พลังประชารัฐเลขาพรรคก็ไทยรักไทยมาเก่า ไทยสร้างไทยก็ไทยรักไทยมาเก่า
อืม อืม
กลุ่มของคุณ สมคิดก็ไทยรักไทยมาเก่าธรรมนัส กลุ่มธรรมนัส ก็หลายอยู่เพื่อไทยมาอะไรเงี้ย มันรู้จักกันหมดเพราะฉะนั้นมันพูดคุยกันได้แบบสังคมไทยแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องหัวกัน การโทรศัพท์คุยกันพูดกันทักทายกันไม่จำเป็นต้องหัวกันการเมืองคือการเมืองต้องเดินตาม หลักการตามปรัชญาตามอุดมการณ์แล้วก็ตามเกมของการแข่งขัน วิธีดีที่สุด แล้วจะไม่เกิดการเกลียดชังอิจฉาริษยากันเนี่ย คือแข่งกับตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้น แข่งตัวเองแล้วคนอื่นจะมาแข่งด้วยก็เป็นถือว่าเป็นอากาศ เพราะถ้าเราแข่งตัวเองเราชนะตัวเองเราทำดีกว่าเดิมที่มีอยู่ คนอื่นก็เป็นอากาศที่วิ่งตามดีไม่ดีเป็นลมส่งท้ายให้ด้วย ผมเดาเอานะ ว่าวันนี้เหตุการณ์มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็การซื้อเสียงหนัก หนักแน่นอนคราวหน้าเนี่ยรับรองเลยอาจจะบางที่อาจจะถึงหัวละพันนะ แต่ว่าเรามองหมดแล้วว่า เรามองว่าการแข่งขันมันสูงแน่นอน ไม่ว่าใครพรรคไหนก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทยก็ต้องเตรียมตัวตัวเอง ว่าถ้าตัวเองยังยืนยันว่า จะไม่เป็นพรรคซื้อเสียงแข่งกับเขา ก็ต้องคิดว่าจะมีอะไรไปขาย ที่ประชาชนจะคิดเอาระหว่าง เอาเสียงละ500เสียงละพันเนี่ย กับการเลือกนโยบายเพื่อไทยเพื่อไทยต้องคิดตรงนี้ให้ได้ ถ้าคิดตรงนี้แตกก็ไม่เห็นต้องไปสนใจเรื่องซื้อเสียงผมฟังเท่าสดับตับฟังนะถูกดูด น้อยกว่าวิ่งเข้า เท่าที่ผมฟังพรรคเพื่อไทยเนี่ย ถามว่าเฮ้ยมึงมีตังค์กันเหรอว่าไปดูดเขา บอกไม่เคยดูดใครแต่ว่ามีคนวิ่งเข้ามา
ค่ะ
แต่เรามีคนถูกดูดบ้างแต่คนดูดเนี่ยแนวโน้มรับรองว่า กว่าครึ่งสอบตกสมมติถูกดูดไป10ต้องสอบตก6
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อย
ค่ะ
เขาว่างั้น ผมก็ลองดูถ้าเขามั่นใจก็ว่าไปแต่คนจะเข้าเดินเข้านะไม่ได้ดูดเข้าเพราะเพื่อไทยไม่มีตังค์
ค่ะ ค่ะ
ดูดเข้าไม่ได้ ก็ให้เขาเดินเข้ามา คิดว่าคนเดินเข้ามากกว่าคนดูดออก เพื่อไทยเนี่ย จุดแข็งของเพื่อไทยคือเป็นพรรคที่ มี แนวทางในการแก้ปัญหาประเทศ แล้วทำเป็น เสนอแนวทางแล้วทำเป็นมาหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสที่ ประชาชน ซึ่งหมดหวังมาเนี่ย ความหวังเขาเนี่ยถามว่าจะอยู่กับใคร จะอยู่กับใคร มันอยู่ที่เชื่อถือใคร และอยู่ที่เชื่อถือพรรคอะไร ไอ้ตรงนั้นวันนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยห่วงภาวะปัจจุบันและอนาคต ปัจจุบันอาจจะสำคัญ แต่ว่าอนาคตมันสำคัญกว่า อนาคตมันไม่ได้แค่ วันพรุ่งนี้นะมันหมายถึง อีกเดือนอีกปีหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงเอาตังไปซื้อ1,000ไม่รู้อยู่ไม่ถึงอาทิตย์อะ แต่อีกเดือนอีกปีอีก 4-5 ปีแล้วหรือวางมาตรฐานดีๆอาจจะ10 ปีข้างหน้าเนี่ยอย่างเช่น30 บาทที่เขาได้ใช้ประโยชน์วันนี้ กองทุนหมู่บ้านที่เขาใช้ประโยชน์วันนี้เนี่ย มัน20 กว่าปีแล้วนะ20 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขา อยากเห็นอีกอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าพรรคอยากเห็นอย่างน้อยๆก็คือมีอะไรจะปรึกษาได้ผมได้อยู่ ถ้าเอาน้องอิงไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็คือสามารถปรึกษาผมได้ ทิ้งไปจนไม่ให้คำปรึกษากับพรรคหรือคนในพรรคเขามีอะไรก็ปรึกษาไป ผมไม่ได้ไปครอบงำนะผมให้คำปรึกษา ได้แค่นี้เมื่ออยากปรึกษาที่ปรึกษาคืออะไรคืออยากปรึกษาก็มาปรึกษาไม่อยากปรึกษาก็ไม่ต้องปรึกษา <laughs> ที่ปรึกษาภาษา advisor เนี่ยมหาเดบอกว่า advisor are those who must obey ที่ปรึกษาคือผู้ที่ต้องเชื่อฟัง <laughs> ก็ไม่ได้หมายความว่า คุณอิงจะต้องเป็นนายกนี่ตอนนี้ณวันนี้ขณะนี้เนี่ยเป็นที่ปรึกษาทางด้านนวัตกรรมและการมีส่วนร่วม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เขาถนัดเขาก็ ให้คำปรึกษาเขาไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ ยังไม่ได้เป็นนักการเมือง อย่างแต่ ช่วยพรรคในเรื่องความคิดช่วยพรรคในเรื่องของ การหาเสียง การไปพบกับผู้คน เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นพรรคที่ คุณอิงมานั่งทำงานตรงนี้ปรึกษาผมได้ตลอดเพราะนั้นเขาประชาชนอยากได้ความมั่นใจ ในการแก้ปัญหา